ถึงกับตกใจใบเตยสุธีวันดีเจแมนไม่มีเงินจ้างทนายต้องขอความช่วยเหลือจากติ๋มทีวีพูให้ทนายบริษัทช่วยเหลือคดีจากกรณีคดี Forex 3D ที่มีนักร้องลูกทุ่งสาวใบเตยสุธีวันและดีเจแมนพัฒนพลสามีเข้าไปผัวพันด้วยโดยตอนนี้ศาลได้สั่งขังทั้งสองคน เป็นเวลากว่า 2 เดือนแล้วในเรือนจำ เนื่องจากกลัวว่าจะเข้าไปยุ่งกับพยานหลักฐานเพราะคดีมีมูลค่าความเสียหายมหาศาล ล่าสุดวันที่ 13 กรกฎาคมเจ้าแม่สื่อวงการบันเทิงติ๋มทีวีพูได้โฟนอินให้สัมภาษณ์ในรายการ ตกมันบันเทิงโดยเล่าว่าก่อนแถลงผลการสั่งคดี Forex 3D เพียง1วันทั้งใบเตยและดีเจแมนได้มาหาตนและเล่าเรื่องราวโดยละเอียดให้ฟังเขาบอกว่าคงไม่มีปัญญาแม้กระทั่งจ้างทนาย จำเป็นต้องหาทนายที่ประนีประนอมค่าใช้จ่ายได้ตนจึงให้ทนายของบริษัทช่วยดูแลอีกแรง จากนั้นก็มีการพูดคุยผ่านทนายเรื่อยมา ซึ่งทุกครั้งที่ทนายของตนไปเยี่ยม ใบเตยจะร้องไห้โฮคิดถึงลูก พูดแต่ว่าเมื่อไหร่จะได้ออกไปถามวนเวียนแต่เรื่องลูกเขาเป็นห่วงลูกมาก ส่วนที่ว่าใบเตยและดีเจแมนเป็นเหยื่อหรือผู้กระทำจริงนั้นตนไม่ทราบเขาต้องหาหลักฐานมาให้ได้ ทำให้ศาลเชื่อเหมือนอย่างที่เขาเล่าให้ตนฟังว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งเขาก็ต้องเคลียร์ตัวเองให้ได้ เรื่องที่ใบเตยสร้างภาพเยอะมากจนทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ชอบเขาก็ขอโทษบอกว่าเขาเป็นนักร้องลูกทุ่ง อยากจะยกระดับตัวเองให้ดูรวยดูหรูเพื่อที่จะขายของได้ราคาดีๆ ขายแบรนด์เนมก็เป็นความคิดของเขา ส่วนดีเจแมนวันที่มาหาเขาทะเลาะกันต่อหน้า ใบเตยโทษสามีว่าเป็นต้นเหตุ ที่พาอภิรักษ์เข้ามา แต่ดีเจแมนยืนยันว่าอภิรักษ์เข้ามาเอง เป็นลูกค้าเช่าพระไม่เคยรู้ว่าอีกฝ่ายทำผิดกฎหมาย รู้แต่ว่าร่ำรวยและเป็นลูกค้าที่ดีเท่านั้น